สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะผมผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดแชร์ TikTok นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี่ผมแปะไว้เพื่อนได้เลยนะผมเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel นะอย่าเป็น คิว อาร์ code ด้านล่างเพื่อสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะ จะเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มสีเขียวตรงนี้กันก่อนได้เลยนะผมก็คลิกเข้าไปได้เลยนะ คลิกเข้ามาเพื่อนกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะ เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะผมหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผมแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้มาได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะ ตรงกลางหน้าจอเพื่อนเลือกในส่วนของ TikTok นี้ได้เลยนะผมเลื่อนลงมาเจอหมวดหมู่ตรงนี้คลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่ให้เพื่อนเลือกเลยนะ ให้เพื่อนเลือกในส่วนของ TikTok เพิ่มแชร์ตรงนี้ได้เลยนะ บริการนะผมเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะคำอธิบายอย่าลืมอ่านกันด้วยนะผมอ่านเสร็จเรียบร้อยเพื่อนไว้ในส่วนของลิงก์ได้เลยนะผมไป copy ลิงก์ โพสหรือว่าลิงก์คลิปวิดีโอที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มยอดแชร์ได้เลยนะผมก็เป็น TikTok นี้นะผมกดปุ่มแชร์ตรงนี้นะผมก็จะมีคำว่า Copy หรือคัดลอกลิงก์อยู่นะ ตอนนี้ยอดแชร์ผมอยู่ที่ สี่สิบ แชร์เองเท่านั้นนะ กดวางลิงก์ได้เลยนะใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสักหนึ่งร้อยแชร์แล้วกันนะแล้วกดสั่งซื้อได้เลย คือหน้าต่างเขียวอย่างนี้ตอนนี้ยอดแชร์ของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะ ในระหว่างที่รอเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์เพื่อนเลยละกันนะผมในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อเราจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมตรงนี้ก็จะเป็นวันที่นะผมเลขรหัสออเดอร์บอกอยู่ตรงนี้เลยนะรายละเอียดต่างๆก็จะบอกอยู่ตรงนี้เลยนะผมด้านขวาตรงนี้ก็เป็นสถานะแล้วนะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะ ในส่วนเมนูบริการนะผมบอกบริการต่างๆในเว็บไซต์เขาแนะนำไหมครับเราเนาะไม่สนใจบริการไหนสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อน สามารถอ่ามา copy ลิงก์ตรงนี้เอาไปแชร์ให้คนอื่นได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นทั้งหมดถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งครับเราเลยนะในส่วนของเมนูเติมเงินนะจะมีสี่ช่องทางการเติมเงินเพื่อนเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet หรือว่าซองอั่งเปา Wallet หรือว่า Cryptocurrency นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างเพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ Code ละกันนะ ใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมเนาะกดจ่ายได้เลยนะ ขึ้น คิว อาร์ Code อย่างเงี้ยเข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะผมสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะผมยอดเงินของเพื่อนนะครับจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูรับของขวัญนะเพื่อนสามารถมารับในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆได้ที่เมนูนี้ได้เลยนะก็กดวางลิงก์ที่ต้องการนะผมแล้วก็ใส่จำนวนนะผมแล้วกดรับของขวัญได้เลยนะจะได้ในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆเลยนะผม ในส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะผมเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆมาที่เมนูนี้ได้เลยนะเพื่อนก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะแล้วกดส่งตัวไปได้เลย หรือเพื่อนๆจะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะปุ่มไอคอนไลน์นี่ครับคลิกเข้าไปจะเป็น คิว อาร์ code เพื่อสแกน add ไลน์ได้เลยนะ แอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะผมถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะอ่ะตอนนี้ผมคิดว่าในส่วนของยอดแชร์ที่ผมเพิ่มไปน่าจะเพิ่มมาแล้วต้องไปเช็คดูกันนะ สี่สิบสองแชร์กด refresh ดูเลยนะ อ่ะเรียบร้อยนะผมเขาก็เพิ่มให้เราถึงสองร้อยสี่สิบแชร์กันเลยทีเดียวนะผมแป๊บเดียวเองเท่านั้นนะผมยอดแชร์ผมก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะผมถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะผมเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดผู้ติดตามอะไรต่างๆเพื่อนๆได้นะผมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะหากเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อไปใช้งานกันได้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ